ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ผมถ่ายทอดสดแต่ว่าถ่ายไม่ได้ครับ ไฟสัญญาณเน็ตไม่ดีครับ เลยเปลี่ยนมาทำคลิปครับ ก็หายไปเกือบหมดเลยนะครับ เปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำนกครับ หายเกือบหมดแล้วครับ กับนกเขาใหญ่ นกต่อผมก็จะมากินข้าว เดินมาแล้ว ผมก็ยังไม่แล้วเอาข้าวให้เขาเลย เดี๋ยวเอาข้าวให้เขาก่อนครับ ก็พอข้าวเขาผมคว่ำไว้ เพราะว่าถ้าหากว่าเอาไว้น่ะ นกกระจอกครับ นกกระจอกกิน มาไม่เห็นเขาครับ เดี๋ยว เอาไปให้เขา เอา กินซะ ก็ที่เอานก เปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำนกก็เลยที่ตื่นน่ะ รู้แล้ว ครับ ก็จะหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เขากินข้าวก่อนนะครับ เขากินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวค่อยให้น้ำนกต่อครับ เดี๋ยวเขาจะตื่นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นนกใหม่นะครับเนี่ย นกได้ใหม่ครับ เห็นเสียงใหญ่ผมก็เลยขังไว้ นี่ครับ เหลืออยู่สามตัวครับที่ยังไม่ได้ให้ เอาให้ เดี๋ยวก่อนครับ ให้นกกินข้าวอิ่มก่อนครับ ให้เจ้าหลิวกินข้าวอิ่มก่อนครับ เดี๋ยวตื่น ก็จะตื่นนะครับ เพราะว่านกนู่นนะครับ เขาอยู่เลาะข้างๆ นั่นแหละครับ ครับ เหลืออยู่สามตัวนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นก นี่ครับ อันนี้ลูกนกครับ อันนี้เจ้านำโชค นั่นเจ้าตะวันฉาย เลิศศิลาครับ ทรัพย์มงคล นี่ก็จะเป็นเจ้าไพวัน มันนกใหม่นะครับนะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้ารถบัส เจ้ารถถังครับ เจ้ารถบัส เจ้ารถถัง ตัวนี้ก็จะเป็น M16 นะครับ ทรัพย์มงคล เจ้ายักษ์เสียงใหญ่นะครับตัวนี้ ยักษ์เสียงใหญ่ แล้วก็นี่ครับ เผือกชุมพวงก็เสียงใหญ่ครับ เอาไว้ด้วยกันนี่ พวกเสียงใหญ่ๆ นี่ก็เสียงใหญ่นะครับนี่ นกใหม่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นดีแม็ก ส่วนดีแม็กเสียงกลาง เจ้า M16 ก็ไปเสียงใหญ่ กินก็เร็วๆ ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็จึงตื่น แล้วปล่อยให้กินสักครู่ อาจจะเดินไปไหนอีกล่ะ หรือว่าอิ่มแล้ว สงสัยอิ่มแล้วมั้ง คอยดูดู อิ่มก็จะให้น้ำนกต่อครับ สงสัยอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเอา อิ่มแล้วละครับ ไม่มาแล้ว เอานกมา นี่นกใหม่นะครับ เสียงใหญ่ เสียงใช้ได้ ใหม่ครับ เสียงใหญ่ครับ นกใหม่ตัวนี้ก็เสียงใหญ่ครับ กำลังหัดกัน หมายถึงว่าจังนั้น ก็อยู่ตัวเดียว ทำไมมันขี่ใส่พวกเขา โอ๊ย ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ให้ข้าวให้น้ำนกประจำสัปดาห์นะครับ ทั้งหมดครับนี่ 20 ตัว 21 ทั้งเขาใหญ่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ